ส่วนวันนี้รายการคนหลังข่าวทิ้งท้ายกันเช่นเคย คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลลงพื้นที่พร้อมๆกันกับนักศึกษาของสถาบันนิด้าค่ะ เพื่อที่จะไปมอบรอยยิ้ม ไปแบ่งปันน้ำใจให้กับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย ซึ่งทำงานเสียสละเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นอย่างต่อเนื่องไปในครั้งนี้นะคะนำเอาชุด PPE ไปมอบให้ด้วยเพื่อที่จะได้ใช้งานเวลาเข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยโควิดนั่นเอง ลากันไปด้วยเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืน ที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่าเดิม งานหนัก
คุณผู้ชมคะทานน้ำใจมากมายที่หลั่งไหลมาจากกลุ่มนักศึกษาสถาบันนิด้าเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ส่งมอบให้กับทีมอาสาสมัครกู้ภัย เพื่อนำไปสู้ภัยโควิด ภาพแห่งความประทับใจนั้นจะเป็นอย่างไรล่ะคะ ตามจุ๋มไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะเชิญค่ะ ในสถานการณ์โควิดที่กำลังร้อนกรุ่น บุคลากรหน้าด่านนอกเหนือจากแพทย์พยาบาลแล้ว ก็ยังมีอาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิต่างๆ ที่ทำงานหนักตรากตรำช่วยผู้คนที่ป่วยด้วยโรคโควิด รวมถึงขนย้ายร่างอันไร้วิญญาณของผู้ป่วยโควิด จุดนี้เองทำให้กลุ่มผู้มากด้วยน้ำใจ อย่างกลุ่มนักศึกษาสถาบันนิด้า MPPM รุ่น 25 ได้ลงขันตามกำลังซื้อชุดป้องกันต่างๆ เพื่อมอบให้กับกลุ่มอาสาสมัครครั้งนี้
เป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันความปลอดภัยกับทีมอาสาของกู้ภัย ร่วมกตัญญูจังหวัดระยองอะค่ะเพราะว่าเราก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของคนทำงาน ในช่วงเวลาที่ยากลำบากกันแบบนี้นะคะ คณะ นิด้า MPPM 25 กทมก็อยากเป็นหนึ่งในกำลังใจแล้วก็ส่งมอบสิ่งของพวกนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาสาสมัครพวกนี้แหละค่ะ
ด้วยน้ำใจที่ส่งมอบไปยังหน่วยกู้ชีพจังหวัดระยองทำให้อาสาสมัครเหล่านี้ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยเหลือลงพื้นที่ได้ทำประโยชน์อะไรอีกมากมายในน้ำใจที่ส่งมอบให้มานี้
ภูมิใจครับเป็นงานอาสาสมัครแต่ที่ภูมิใจที่สุดก็คือวันนี้ผมมาจากระยองมาที่สมุทรปราการโดยที่บริษัทธุรกิจเหล็กดีเนี่ยให้มารับสิ่งของเนี่ยทำให้เราเห็นว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดซึ่งทุกพื้นที่ตอนนี้หนักหนาไม่แพ้กันนะครับแต่เราก็ยังได้กำลังใจแล้วก็ได้สิ่งของจากเพื่อนชาวไทยที่ส่งไปให้ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณกลุ่มนักศึกษานิด้า MPPM 25 ที่เล็งเห็นประโยชน์ส่วนรวม สร้างสรรค์สังคมถึงจะเป็นจุดเล็กๆ แต่ก็เป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ สถาบันนิด้า MPPM ปลูกฝังนักศึกษาให้ได้มากกว่าขุมทรัพย์ทางปัญญา ให้เป็นผู้มีความเสียสละให้แก่สังคม ต้องขอบคุณในความดีงามที่มอบให้แก่สังคม และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี ครบเครื่องเรื่องปลาร้ากินปลาร้าต้องจ่าวิรัต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ